แต่ว่าสายเดียวแบบหลังนิดนึงนะเว้ยนี่ดูนะ
อืม ดือ ดือไม่ไหวทุกคน
อ่ะขายแอดมินได้ปะ
ได้ เออ
<laughs> ให้หนูใส่ไปไหนอะสีน้ำเงินสีน้ำเงินใส่ไปไหนอะ ว่าสี
ใส่นอน
ใส่นอนใช่ไหม
แต่อาจจะไม่ได้นอน
ได้ปะได้ปะ
เออ
อ่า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 ก็กันไปนะคะ
อ่า
เออมาเดี๋ยวกลับมาดูหลังไลฟ์เสร็จไง
ใช่เอ้ยพี่ทรายเดี๋ยว ขอล้างมือก่อน
อ่า
ล้างมือนิดนึง
อุ๊ย บอกไว้ก่อนว่าทางร้านเขามีแบบนี้ด้วยนะเป็นอะไรนะคะเขาเรียกกรุ๊ปอ่ะ
แน่นอน ใช
อ่าจะอัปเดตแบบว่าเสื้อผ้าก่อนใครเลย
่ อุ้ยปังเนาะ
ใช่
แล้วร้านนี้เท่าไหร่เอ่ย
มาต่อมาต่อนะจ๊ะ
ร้านนี้ก็ยังเท่าไหร่อีก ร้านนี้แปดสิบบาท
แปดสิบบาท โอ้โห
โอ้โห ทุกคน ให้ดู detail นิดนึง
อ่า
แปดสิบบาท แล้วลูกผ้าแบบผ้าแบบลายลูกไม้ทั้งตัว
เออมันดูน่ารักดีเนาะดูสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วมันดูสุภาพนะคะ แต่เป็นเดรสสั้นนะทุกคน
อ่าอ่าอ่า
เก๋เวอร์พี่สายแปดสิบบาท
ใช่
จริงๆลายนี้ถ้าหาซื้อที่อื่นคือร้อยบาท up นะคะ
อ่าฮะ ว่ากันไปนะคะ
อ๋อเลิศอ้าว เจอแม่เสือแม่วัวอีกแล้ว
เสือ อันนี้เสืออันอันนี้วัวใช่ไหมแม่วัวใช่ไหม
อืม
อุ้ย detail เขาต่างกันนะว่าไปได้เห็นไหม
ต่างกัน อ๋อ แต่นางเป็นมินิเดรสเหมือนกันใช่ไหม
อืม
เห็นไหม
เหมือนหนูเลยเนี่ยเห็นไหม
ก็น่ารักมาก มันหนูอีกแล้ว
เนี่ยเหมือนกันกับเสื้อเลยเห็นปะ
เนาะ
เออ ร้านนี้ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ค่ะร้อยยี่สิบบาท
นี่มาดูได้นะทุกคน
นี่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 
อันนี้ก็เหมือนหนูอีกแล้วนะเห็นไหม เหมือนปะล่ะ
พี่สายต้องโชว์ท่านผู้ชม
เอออุ้ย สีเขาต่างกันนะ
อ่ะ
เอาว่าสีส้ม
มันเป็นยังไงทุกคน <laughs> มันน่ารักอ่ะแน่เห็นไหมเขามีแต่งคอตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม
ให้ดูนิดนึงเห็นไหมมันจะมีการผูกตรงนี้ด้วย
อ่าเห็นป่ะ อ่า
แล้วลายคุณน่ารักมากเวอร์
อุ้ยสีนี้น่ารัก
เออ
อันนี้น่าจะเป็นสีแบบว่าสีเขียวๆผสมฟ้าๆหน่อยอะ
ค่ะ
นะ
ออกชมพูด้วยเนาะจะมีเขียวชมพูหน่อย
อ่าใช่อันนี้น่าจะประมาณสามสี่สีอะ
ใช่
อันนี้ก็จะแบบว่าออกเขียวเลย
สีเขียวอืม
อันนี้ก็ฟ้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือแบบตอบโจทย์มากสาวที่แบบ love สีเขียวชานมอะไรเงี้ย
อ่าใช่นี่ไงนี่ไง
อ๋อเหรออุ้ย
บูก็มี
เอานางเลิศจัง
อ๋อ ว่าไง
คือมีสี่สีนะคะ ที่เป็นแบบนี้เนาะราคาตัวละร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาท อ่า
นี่ปังมากพี่สาย
นี่มันมีไซส์บอกนะ มี S นี่ไง
อ๋อค่ะ
อันนี้สองเอ็กซ์
มี ทูเอ็กซ์แอล
แอ ล สามเอ็กซ์ แอล ก็มี
อ๋อ นี่มี L เนาะ
เสื้อผ้าอย่างเงี้ยใส่หลวมๆน่าร
ใชั
ก อื่ม
นะคะ ใส่กับผ้าใบสีขาวคู่หนึ่ง
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็คือจบได้เลย
ใช่ใช่
นะคะ ไปไปต่อไปต่อ
มา มาต่อเลยนะคะ
อืม ลูกค้าท่านไหนอยากแบบดูเป็นแบบเดรสหรือเป็นเสื้อหรือเป็นอะไรสามารถบอกมาได้เลยเนาะ
อุ้ย อุ้ยอันนี้ดีเอ้ยอันนี้ดี
พี่สายนะเนี่ย อันเนี้ย
ใส่แบบว่าไปออกงานหนึ่ง
อืม
นี่เท่าไหร่หา
ร้อยบาท
ฮะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท อุ้ย
ทุกคน
อุ้ยมันดูดีอ่ะทุกคน
เขาเรียกว่ามันเป็นกึ่งสูทเหรอ หรือว่ายังไง
เออ มันเป็นเป็นจำใช่ไหมนะ
อ๋อเป็นจัมอ๋อ เป็นจัมอ๋อ
โอ้ดีเลยมีแพลนไปงานแต่งพอดีทุกคน
เลิศอ่ะ
ด
เนี่ย
ี
อ่ะ ให้รู้ว่าเขาจบในแบบนี้เลย เป็นจัมแบบนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็ แล้วก็มีปิดแบบนี้มาให้หลอกตาหนึ่ง
อะไรคะ
อุ้ยน่ารักมากเวอร์
เออ
เห็นไหม
โอ้ยนี่น่ารักโอ้ยนี่น่ารัก
เลิศเนาะ
อ่ะ
สวยอ่ะตัวเนี้ย
อ่าเหมือนหนูป่ะ
เออเขามีแต่งระบายตรงนี้เลิศ
อ่าเหมือนทรายเวล่ะ
อืม
อ่ะสนุกใหญ่แล้ว ดูเสื้อผ้านี่
ไปไหนแล้วเนี่ย
ใช่
อุ้ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
ไอ้เต้า
ตาลา
อ่า
โอ้ยนี่ดีนะเป็นเรียบๆอะไรอย่างงี้ไง
อ่าดูสุภาพเรียบร้อยแต่ว่าเก๋ไก่เด้อทุกคน
เออ
เลิศมากแล้วราวนี้เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นแม
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
่
อ่ะน้องส้ม
โอ้ยมันเลิศเด้อ
แซ่บๆอ่ะหันหลังที
เหมือนเหมือนจะเรียบร้อยจังเลย
หันหลังไปที
ปาบ่เข้าให
นี อุ้ย เฮ้ยสว้ยนะ นี่
พี่สาย love แล้วทุกคน
ผ้ายืดด้วย อุ้ยดีจัง
เห็นไหม
อ่าตำดีป่ะ ตำดีป่ะล่ะทุกคน
พี่สายแบกดูอะไร
เออแบบดูเป็นกางเกงหรือกระโปรงไงเออ
นางน่ารักอ่ะอ๋อเห็นไหมแขนเขามีแต่งแบบว่าแบบนี้นะคะ
เออ
เลิศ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 
อือฮึ ว่าไป
อย่าลืมมาช็อปกันได้นะคะที่ร้าน ZAZA เนาะอยู่ซอยสอง UD TOWN นะคะ
ใช่
พี่สายจะพาไปดูอะไรต่อ
เสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาวก็มีนะ
ใช่
อ่า
เนี่ยเห็นไหมหรือว่าใครที่แบบ love ไหมพรมที่เป็นสีๆหน่อยตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะเนี่ย ต้องใจกล้าอยู่เหมือนกันนะสีเนี่ย
นะ เฮ้ยแฟชั่น
มันแซ่บนะ
สายแฟชั่นไง
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่ะ
แอบ love อยู่นะ
นี่พวกนี้ก็แปดสิบบาทเท่านั้นน้องส้ม
อุ๊ยหรอ
ข้างหลังผูกโบหนึ่งนะคะโชว์หลังนิดนึงเนี่ยเห็นไหม
ค่ะอ่ะไป
นี่
น่ารักจังเลย
ข้างหน้าก็แบบน่ารักแต่ว่าข้างหลังก็แอบแซ่บอะไรอย่างนี้
อ๋อ เนี่ยราคาแปดสิบบาทนะคะ เป็นผ้าเหมือนผ้าฝ้ายอะประมาณนั้นอะทุกคน คือดีมากเลยนะคะมันใส่แล้วแบบมันไม่ร้อนแล้วเป็นมินิเดรสแบบนี้คือมันแต่งตัวง่ายอะน่ารักไม่ไหวแล้ว แปดสิบบาททุกคนค่ะ พี่สายกำลังไปรื้ออะไรมาอีก
ใช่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 
รื้ออะไรมาแม่โอ้
ถ้าแขนยาวก็มีน้องส้มอันนี้ไว้คลุมแบบ
ตอนนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
คลุมเบา
ค่ะ ร้อยยี่สิบทุกคนร้อยยี่สิบบาท
ๆอันนี้ ร้อยยี่สิบเหมือนกันไว้คลุมแบบ
เท่าไหร่ โอ้ ย
เออนี่ไง เผื่อใครจะไปเที่ยวก็แบบขาสั้นข้างในก็ได้
ค่ะ
คลุมไม่ให้มันโป
เอ๊
อะไรอย่างงี้
อเลิศเลิศอ่ะเงยหน้าขึ้นมานิดนึงทุกคนค่ะ
เออ
แปดสิบบาท น่ารักเนอะ
เฮ้ยนี่น่ารัก
ค่ะแปดสิบบาทเท่านั้นเนี่ยเห็นไหม
อ่าฮะ
มีหลายสีค่ะราคาแปดสิบบาทเนาะ อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอันนี้เก๋เวอร์
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย
ไปไปดูฝั่งพี่สาย
เขาเรียกเป็นอะไรอะไรนะ
มัดย้อม
เออมันย้อมย้อมใช่ใช่สวยสวย
ค่ะ
ไม่ใช่ยาวนะคะอันนี้ตัวละเท่าไหร่นะเออ
ห้าสิบบาท
ฮะจริงวะเนี่
ใช่ตัวละห้าสิบบาท
ย โอ้โหใส่คู่กับเสื้อนักศึกษาอย่างนี้เนาะ
คือ แล้วเป็นมัดย้อมไม่เท่าไหร่มีฮูดด้านหลังด้วย
ใช่
เก๋มาก
เก๋จริง
มันน่ารักอ่ะ
อ่าอันนี้เอออันนี้ห้าสิบบาทน้องส้ม
เนี่ย นะคะง่ายๆน่ารักน่ารักห้าสิบบาทเท่านั้น
โอ้ยตัวนี้ ดือบ้างห้าสิบบาท
ตัวไหนแม่
วับ
โอ้โห
I love อ่ะ
เป็นไหมพรมเหรอ
ใช่เป็นเสื้อไหมพรมนะคะ
อุ๊ย เป็นงานถักเหรอ
ใช่ใช่ใช่งั้น
เป็นงานถักแล้วแบบด้านหลังแหวกแบบนี้
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
แม่
เออเอาไป match กับกางเกงแบบไหนดีนะ
ห้าสิบบาทแม่
กำลังคิดอยู่นะคะ อะไรนะคะ
กางเกงสั้นขาสั้นยีนขาว
ใช่ปะเออเดินริมทะเลหนึ่ง
ยีนสีขาวเนาะขาดขาดหน่อย
เออ อ่ะไปต่อจ้ะอุ๊ย
อ่า
summer
วิเลิศ
summer ไหมน้องส้ม
อุ๊ยโอ้จริงๆใส่เป็นกั๊กก็ได้นะ
อ่ะเออ
ใส่เป็นกั๊กแบบที่เปียวใส่
ใส่เสื้อขาวสีขาวข้างใน
ใช่ อุ๊ยน่ารักนะ แซ่บอ่ะ
อืม
เท่าไหร่
ตามสี่ลูกห้าสิบบาทเท่านั้น
ห้าสิบบาท เลิศเลิศ
อ่า summer ทุกคน
แต่ว่ามีมีเป็นสีส้มอย่างเดียวเนาะ
ใช่โอเคไปต่อค่ะ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
อุ้ยเชิ้ตร้อยเดียวเองอ่ะ
เชิญร้อยเดียวเหรอ
เสื้อสวย
คุณผู้ชมเอ้ยคุณผู้ชมถามว่ามือสองหรือเปล่าคะ
เมื่อ
ไม่ใช่
อ่าอธิบายเลยฮะ
เป็นราคามือหนึ่งนะคะทุกคน
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ของเนี่ยเข้าบ่อยมาก
อ่า
แล้วก็มีแบบอัปเดตแฟชั่นทุกสัปดาห์แทบจะทุกสัปดาห์เลยเนาะที่เรามาน่ะ
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทนะคะ เป็นมือหนึ่งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เออไม่ใช่มือสองเนาะ
ใช่ มือหนึ่งมือหนึ่งนะคะคือ ป้ายอะไรยังมีอยู่เลย
จ้า
จัดไป
โอเค มาต่อกันด้วยอะไรดี ดูเสื้อเยอะแล้วเนี่ยกางเกงขาสั้นไหม
อะไรดี อือฮึ
อ่า นี่ค่ะสาวๆกางเกงขาสั้นของเรา ก็มีให้เลือกกันอีกมากมาย อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะ
อันนี้ดี
หกสิบบาทจ้ะ
อุ๊ยอุ๊ย อุ้ยจริงป่ะ น่ารักออก
แม่ หกสิบบาท
ใส่สบายนะ
อ่าอุ้ยน่ารักนะ
อืม
เออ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 ใส่นอน
อ่า
หนูจะใส่นอน
อ่า
อุ๊ย ผ้าดีจัง
คุณผู้ชมบอกว่าราคาถูกมากค่ะบอกพิกัดร้านให้คุณผู้ชมมาหน่อยเลย
อ่ะต่อไปน้องส้ม
ค่ะพิกัดร้านนะคะ อยู่ที่ซอยสองนะคะ UD TOWN หาง่ายๆเลย ตรงกังหันเนาะ จะมีเอ่อตรงข้ามสเวนเซ่นอะ
อ่า
อ่า มากันได้เลยนะคะ
ฝ่ามือ
อืม
มันจะอยู่เยื้องๆสเวนเซ่นคือมาเดินมาสเวนเซ่นก็เจอเลยนะฮะ
เนี่ย ใช่ก็เจอเลยร้าน ZAZA แล้วก็มีพี่ที่เขาอยู่ร้านเฝ้าตลอดเนาะ
ใช่ก็สังเกตเลยนะคะมัน
สามารถสอบได้เลย
จะแบบว่ามีหุ่นกับเสื้อผ้าอะไรใส่เสื้อผ้าอยู่แล้วก็มองเข้ามาเลย
อืม ค่ะ
จะเห็นไปร้าน ZAZA นะคะ
ใช่หาไม่ยากหาไม่ยากนะคะ เสื้อผ้าราคาถูกขนาดนี้คือทุกคนค่ะต้องมาตำแล้ว ตัวนี้นะคะ ราคาหกสิบบาทเด้อ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ เห็นไหมแล้วเขามีแต่งโบตรงนี้ด้วยทุกคน น่ารักมากเลย ตัวนี้แปดสิบบาทพี่ทราย
อืม
เนี่ย
กางเกงยีนแปดสิบบาทคนทุกคน
กางเกงยีนแปดสิบบาท เอ้าเอาออกมาโชว์หน่อยจ้า
อ่ะ เอออันนี้ก็แซ่บนะ
นางแอบมีทุกคน
เออ
เนี่ยนั่นน่ะเห็นไหมนางมีการแต่งกระเป๋านิดนึง ราคาแปดสิบบาทนะคะ เนี่ยด้านหลังมีการแต่งดอกไม้นิดนึงด้วย เก๋มาก กางเกงยีนขาสั้นแปดสิบบาททุกตัวนะคะ มาดูกันได้เลย
ขายาว หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง
จ้ะ
ถูกมากเลยอ่ะ
ขยะหนึ่งร้อยห้าสิบหรอ
ร้อยห้าสิบบาทหาไหนได้เนี่ย
เออเออเอออุ๊ย ดีเวอร์
เฮ้ย ร้อยห้าสิบบาทเองอะ
เอาเลิศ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 เอ้า ใครที่แบบว่ากลัวเว้ยจะใส่แบบ กระดุมไม่ได้อะไรเงี้ยเนี่ย
อ่ะฮะ อ๋อมันเชือก
เออนางมีเชือกให้
เป็นเอวสม็อก
ทุกคนค่ะปังมากตัวละร้อยห้าสิบบาทจ้ะสำหรับเกงยีนขายาวเนาะ
มาดูได้นะจ๊ะ
จ้า
ไปต่อ
อ๋อนางมีกระโปรงด้วยนี่
อ่า
ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ
ลูกคุณ
ลูกคุณเนาะ เนี่ย ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผ้าดีมาก ใส่แล้วแบบคุณหนูอะ
อ่ะฮะ
อ่ะต่อกันด้วยที่อะไรดี อุ๊ยพี่ทราย
จ้ะ
หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
เป็นผ้ากำมะหยี่
เออ
ดูแพงอยู่แหละ
ผ้ากำมะหยี่ผ้ากำมะหยี่ดูแพงจริงๆ
อุ๊ย สวยจังเลยอ่ะ
ด้านหลังนางแอบแซบ
เออ สวยนะ
สวย
อุ้ยอุ้ย เออ
เนี่ยทุกคนมาเลือกดูกันได้เลยนะคะ เห็นไหมเวลามันสะท้อนแสงอะ
ขาหลุด
เลิศมาก ได้ไหม